มาจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพามากินอ่อมกบจ้า เนื่องจากว่าช่วงนี้ใส่ตั้งแต่เบ็ดกบเบ็ดปลา ก็เลยว่าสิได้กินตั้งแต่กบแล้วก็ปลานั่นเองนะจ๊ะ เบิ่งจากสภาพหนังหน้าสิกลายเป็นกบแล้ว เฮ้ <laughs> นั่นล่ะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิทำการอ่อมจ้า เนื่องจากว่าปิ้งแล้วต้มแล้ว <laughs> ยังเหลืออ่อมจ้า <laughs> คันบ่กินกบก็บ่มีแนวกินเด้ เพราะฉะนั้นแล้วก็กินจ้า <laughs> คันซั้นสิบ่มีชีวิตอยู่ต่อ <laughs> หาว่าไป เอื้อยลาวก็ต้มไก่สู่กินอยู่ <laughs> แต่ว่าอาหารหลักๆก็สิแม่นกบจ้า เพราะว่าทีมงานเฮาไปใส่เบ็ดกบซุมื้อนะคะ แต่ก็พอได้กินได้เที่ยวละสี่ห้าโต มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่ ส่ำนั้นก็อิ่มหนึ่งได้นั่นน่ะ เดี๋ยวเนี่ย กบประมาณสามสี่โตนี่แหละ เดี๋ยวสิทำการอ่อมใส่ผักคาด แล้วก็ใส่ผักขะแยงหอมๆ กินอยู่เถียงนา บอกได้คำเดียวว่า นั่นเด้ <laughs> แซ่บ <laughs> ข้อยเว้ามาข้อยก็กลืนน้ำลายเอือกๆ เลยเด้บัดทีนี้ <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาสิทำการจัดการกบก่อนเนาะ ก็คืออัน นั่นแหละ คั่วกบ <laughs> จักสิหาคำใดมาบรรยายนอกจากคำว่าคั่วกบ นั่นล่ะจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปอันจัดการกบก่อน แล้วก็สิเอาข้าวคั่ว หรือว่าข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวนั่นแหละไปคั่ว <laughs> เขาก็เอิ้นว่าข้าวเบือคั่ว เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำ เขาก็เอิ้นว่าข้าวเบือแช่น้ำ นั่นล่ะจ้ะ ตำอีกจักหน่อยก็พอแล้วล่ะ ใกล้สิมุ่นแล้ว บ่แม่นข้าวเบือเด้ ใกล้สิมุ่น ครกน่ะใกล้สิมุ่นแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> ผงกระจาย บ่แม่นของธรรมดา ลีลาการตำข้าวเบือของน้องใหม่ อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวเบือคั่ว เพราะว่าเราเอาข้าวสารไปคั่ว คั่วให้มันเหลืองๆ แล้วก็มาตำให้มุ่นๆ แบบนี้ เอาไว้ใส่อ่อมกบ อ่อมเขียด อ่อมหยังก็แล้วแต่นะ เราก็สิใส่ข้าวเบือคั่ว
พอแล้ว
โอเคจ้า อย่างหอม ใส่ผักอีตู่ก็แซ่บคือกันเด้เนี่ย อ่อมกบเนี่ย แต่ว่าใส่ผักขะแยง
ไปใส่ได้
แซ่บกว่า ว้าว หัวสิงไคพ่อก็คือกอใหญ่แท้วะ โอ้ย แต่ว่าบ่มีใบขี้หูดเด้ออยู่นะ ไอ้นี่มีแต่หัวสิงไค เอ้า ดึงเบิ่ง นี่ดึงได้บ่ เอาจักหัวหนึ่งสองหัว ใส่พอตั้งแต่ว่าให้มันลับคาวจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าใส่ผักขะแยงลงไปนี่ก็หอมสวยๆ นะจ๊ะ ไปละ ว้าย แดดเปรี้ยงๆ มื้อคืนนี่ฝนตกน้อยหนึ่ง ว่าสิตกแฮง พอตั้งแต่ว่ายิบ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 มาแล้วก็หายไปเลยจ้า เอื้อยลาวก็ล้างอันอ่างหั้นนะ สิใส่น้ำไว้ ล้างกระพุ้ยหั้นนะ บ่มาจ้า <laughs> บ่มีฝนเลย มีแต่ความอบอ้าว บรรยากาศแบบนะ บ่อยากสิเว้าถึง แต่ว่าช่วงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นี่มันก็เริ่มมีลมพัดมาอ่อยๆ ส่ำนั่นล่ะจ้ะ กับช่วงเช้าๆ เย็นแหน่จักหน่อย แต่ว่าช่วงประมาณ 10 โมงหาเที่ยง แน่ ลม โอ้ย หมอนี่ ฮ้อนจ้ะ ช่วงประมาณ 10 โมงหาเที่ยงเป็นอิหยังที่แบบฮ้อนอบอ้าวแฮง เดี๋ยวเฮาก็อ่อมกบจ้ะ เออ นั่นแหละ กินกบกินเขียดไปก่อนเด้อช่วงนี้เด้อ เพราะว่ามาอยู่แถวบ้านนอกบ้านนากะบ่มีหยังหลายนอกจากกบปลาเขียด นั่นล่ะจ้า คันหรูหาอยู่ไสกะบ่อดตายจ้า เมนูอ่อมกบเป็นเมนูที่ง่ายๆ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ใส่ชูรักชูรส แล้วก็ปลาแดก บักพริก เครื่องหอม ส่ำนั้นล่ะจ้า นี่ อันนี้ก็สิแม่นผักคาดแล้วก็ผักขะแยง ใส่ลงไปขั้นตอนสุดท้าย ส่ำนี้ก็แล้วเรียบร้อยสำหรับอ่อมกบ มีทั้งกบแล้วก็มีทั้งเขียดพร้อม กบกะสี่ เขียดกะสี่ แต่ว่าโตส่ำ 2 นิ้วนี่ล่ะ ส่ำนั้นแหละ กบน้อยๆ ส่ำนี้แซ่บ คันใหญ่หลายก็บ่แซ่บนะเด้ หมอนี่มาหาตีหมา เรียบร้อยจ้า อันนี้คืออ่อมกบ จะเบิ่งหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บขนาด <laughs> ช่วงนี้เมนูกบเกิด ทั้งต้ม ทั้งปิ้ง แล้วก็ทั้งอ่อมพร้อม นี่ กบน้อยยามนี้ล่ะแซ่บ คันมันใหญ่ไปกว่านี้ก็บ่แซ่บ เพราะว่าเฮากินตั้งแต่กบน้อย กบขึ้นสาวใหม่หั้นนะ นี่ หอมผักขะแยง มาจ้า กินอ่อมกบนำกัน นี่ บรรยากาศอ่อมกบนา อยู่เถียงนา ว้าว เป็นอีหยังที่แบบนะ หาได้ยากว่าซั่น <laughs> นี่พอดีถ้วยหนึ่ง กบสี่โตน้องใหม่เพิ่นว่า นี่ เขียดก็สี่โต แต่ว่ามีแต่โตน้อยๆ ไปเด้อน้องใหม่เด้อ
ไป
ขึ้นไปกินข้าวเฮาอยู่เทิงเฮือน ว้าว
กินข้าว
ไปขึ้น
ไป
เอาถ้วยกบจ้ะนี่ เอาเลยเฮ้ยหมอนี่
ได้บ่วงข่อย
มันสิขวมนี่เฮ้ย
ได้บ่วงข่อย
ใส่ เออ เอา <laughs> บ่วงน้อย ล้างมือ ล้างมือ กินข้าวจ้า ว้าว อื้อหือ ເປັນຕາລອດຢູ່ບໍ່ໄມ້ໂຕກັບເຮົານີ້? <laughs> ມັນຄືແດດປ່ຽງໆແທ້ ຊ້ຳຮອດບ້ານ. ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງຄັກແລ້ວ ບໍ່ລອດຄັກໆ. ເປັນຕາລອດຢູ່ບໍ່ນີ້ ໂອ້ຍ ຮອດກົບເກົ່າ. ໄດ້ບໍ່?
ຍັງ.
ເອົາ ໂຕນີ້. ໄປ ໂອ້ຍ. ຮ້ອນແດດ. ໂອ້ຍ ອ້າວ ອີກອຶດໃຈດຽວກໍຮອດບ້ານແລ້ວຈ້າ. ບ້ານກັບນານີ້ຫ່າງກັນກັບປະມານ 2 ຫຼັກກວ່າກິໂລນີ້ແຫຼະຈ້າ. ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າເປັນ 2 ຫຼັກທີ່ທໍລະມານມາກ <laughs> ເພາະວ່າມັນຮ້ອນແດດຫຼາຍ ຍ່າງອີຫຼາກອີເລື່ອຍມາ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ຕາຍຄັກໆ ຕັ້ງບໍ່ມີລົມມີແຮງອີ່ຫຍັງເນາະຫຼ້າເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປແລ້ວເດີ ດຽວເຮົາກໍຊິປິດຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ. <laughs> ບາຍບາຍ.